สวัสดีครับวันนี้นะครับกำลังจะพาขึ้นที่ วัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ วัดในพระองค์ของสมเด็จพระพี่นางเธอนะครับ นี่นะครับดูทางขึ้นนะครับ
ขาขึ้นยังพอว่าขาลง
เนาะโอ้
ขาลงดิ
กลิ้งลงเลย
โอ้โห โอ้โห ไม่ง่ายอะ
สั้น
นะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือ วัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์นะครับเป็น องค์เจดีย์ศรีพุทธคยา ครับ นะครับนี่ก็คือบริเวณรอบๆนะครับ ของวัดพระพี่นาง นะครับ สวยงามครับ สวยครับ ครับที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือ พระควัมบดี นะครับพระควัมบดีซึ่งหมายถึงพระไม่มีหน้าหรือพระอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ชมไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปหามุมถ่ายให้ได้ นะครับไม่มีมุมถ่าย เดี๋ยวผมจะหาวิธีดู นะครับพระไม่มีหน้านะครับ นะครับ พระควัมบดี นะครับพระไม่มีหน้า นะครับอยู่ที่วัดพระพี่นางนี่เองนะครับ พระภควัมบดีศรีวิสุทธินายกโพธิสัตว์สาธก โพธิญาณนิมิต ไม่พูดสิ่งที่เป็นพิษให้ปิดปาก ไม่ฟังสิ่งที่เป็นพิษให้ปิดหู ไม่เห็นสิ่งเป็นภัยอย่าไปดู ปิดประตูใจกั้น กันชั่วกวน นะครับ ก็ความหมายเขานะครับ ตามป้ายเลย